สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะโอ้โห <coughs> ก็หายกันไปนานเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็สอบโอเน็ตอยู่นะครับพรุ่งนี้ก็อีกวันเดียวก็จะสอบเสร็จแล้วนะฮะ วันนี้ก็อยู่ในเกม ASPHALT 8 นะฮะผม ลองเปลี่ยนเกมมาอันนี้แค่ลองเล่นเฉยๆนะฮะ ไม่นับว่าเป็น part แล้วกัน เล่นครับ ว่าผมเล่นตอนกลางคืนนะฮะมันจะมีเสียงจิ้งหรีดหน่อยนึงนะฮะ ประมาณ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 25ฮะ โอเค ด่านนี้เลย ชอบ เริ่มแข่งนะเอาซิมา <coughs> มาดูรถก็ใครจะแรงกว่า ตืดอ๋อมีพระนั่งด้วย ดูแต่ละคันโคตรแรงโคตรจะแรงเลยนะฮะ เก็บเรียบเว้ยเก็บเรียบเอาสิมาเก็บเรียบเก็บเรียบไอ้น้องพี่เก็บสองมานานแล้วไอ้น้องเอ้ย พี่เก็บสองมึงไปไหนย่า เกือบตกเกือบตกแหม ที่ดิฟทันโชคดี เกมนี้ก็เป็นเกมในโทรศัพท์นะฮะ ใครอยากเล่นก็โหลดเล่นได้ครับที่ Play Store นะฮะพิมพ์คำว่า ASPHALT 8 นะครับผม เอ้ยชนไปทั่วเลยเนี่ย นั่น ผมก็เล่นได้ไม่นานครับเล่นประมาณ 2-3 อาทิตย์เอง มา ด่านวันตรุษจีน อย่า ทางนี้ก็ขับได้หลุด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 อุ้ยไม่หลุดเว้ย เอาละจะชนะละ กระบะข้างหน้าไอ้ว่าเอ้ย จะชนะแล้ว เย้ ได้ตังค์เท่าไหร่วะ มันจะมีด่านที่ผมเล่นได้ที่2คนนะเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นดู กำลังโหลด นั่น นะ นี่ด่านนี้ ถัดไปเราอย่าเพิ่งโหลดตอนนี้ นาน เก็บเงิน 13,500 นะฮะ จะซื้อรถ คลาส 4 มั้ง ผมใช้อยู่ก็เป็นรถคลาส B นะฮะ ถ้าคลาส S นี่ไม่มีตังค์ซื้อแน่นอนคลาส A เนี่ย มันเก็บยากครับผม มาไอ้เลยไอ้น้อง อะไรอะไรอะไร ต่อให้นำเลยต่อให้นำเลยยังไงก็ได้ที่2อยู่ดี โอ้ยชน โอ้ยชน พังยับเยิน ที่2อยู่ข้างหน้า เอ้ย โอ้ยไอ้นี่นี่พาชน โอ้ย เพื่อนมาส่งอะไรรูปภาพตอนนี้ หมุนนี่เป็นไงโชว์สักหน่อยโชว์สักหน่อย นี่ต้องโชว์ต้องโชว์นี่ มันจะมีอยู่ทางหนึ่งนะครับทางเนี้ย ที่บอทมันไปไม่ได้นะดูฮะ มันจะติด รถคันนี้เป็นไงเป็นไง เข้านี่เอ้าเก็บไม่ได้เก็บไม่โดนอ้าวชน โดนแซงไปแล้ว รอบสองครับ นี่ชนไปเลยชนแม่ง แม่งปาดหน้ากู ได้ที่เท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลยว่าผมมาลองอัดดูเผื่อว่า ทุกคนจะชอบในการแข่งรถนะฮะ ชน อ้าวหมดพอดี รอดมึงรอด อือ อือ เอ้ย อะไรแหว เออชนชน แฮ่บอกแล้วเพิ่งหัดเล่น ของดีอย่างนี้ต้องโชว์ อย่า เอ้ยอยู่กับผม ใครจะหนีพ้น ZEROSONIC ไปได้ ชนชนชนบอกแล้วพี่ชนเด้อ ขึ้นแลบขึ้นแลบ ที่สามก็ยังดี เอ้ยชน ที่หกดีกว่า แพ้แล้วแพ้แล้ว เจอผม โอ้ที่ห้า เบอร์เบอร์เบอร์ เล่นด้านไหนต่อ ผมว่าผมอัพเครื่องก่อนดีกว่าว่ะ มันมีอะไรให้อัพมั่งเนี่ย อัพเบรกแล้วกัน แล้วไงต่อ ความเร็วสูงสุดค่อย ความเร่งค่อย ลองเอามาใช้ด่านนี้ดู ถ้าด่านนี้ผมแพ้ผมจบคลิปเลย มามะ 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 อันนี้ก็เป็นด่านคัดออกนะฮะ มาครับ อัพควบคุมมาแล้วไอ้น้อง เย้ย เหมือนเดิม โอโจด้วย โอโจด้วย อะไรวะ นี่ คุมง่ายกว่าเดิมเว้ย ว้ายโดนคัดออกไปเลย อีกละ เอ้ย โอ้ยหิมะถล่มเหรอ ที่สองแล้ว แล้วมันก็เด้งอีกแล้ว เฮ้ย เลี้ยวดิ เลี้ยว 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 โอ้โห เลี้ยวไม่ทัน โดนอีกแล้ว คลิปนี้ไม่ได้โชว์เทพ แต่โชว์ความกากเฉยๆ ไม่ ต่อไปที่3ใช่ไหม ผมว่าผมแพ้ว่ะ ดูดิที่1กับที่2ไปไกลแล้วอะ แพ้ ฮ่า ก็ คลิปนี้ก็ อย่าลืม ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยกดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ ดูด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ บายจ้า